หยิบได้สีไหนก็แต่งสีนั้นไปเลย โอ๊ยโอ้ยหนักหน้ามากเลยอ่ะ โอ๊ยอาบน้ำยากอ่ะ อึดอัดหน้า อึดอัดหน้าไปหมด อยากได้แบบตาส้มแล้วก็คัดเบ้าแดง อะไรเนี่ย Fan girl <laughs> ช่วงนี้นะคะเขามี challenge ฮิตมาก ว่าให้หยิบขนมขึ้นมานะคะ หยิบได้สีไหนก็แต่งหน้าสีนั้นกันไปเลย ซึ่งพอนะดูคลิปปุ๊บนะแบบระดับสะบัดแปรงเนี่ย จะต้องทำให้ได้ จะต้องเอาบ้าง คิดดูสิว่า เอ๊ะ ถ้านะบอกรองพื้น หยิบได้สีไหนก็ทาสีนั้น คิ้ว แล้วก็สีไหนก็สีนั้น เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะปังหรือจะพัง ถ้าใครชอบให้นัททำ challenge ท้าตัวเองสนุกสนุกแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ก่อน กดแชร์ก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลย อ่ะรองพื้นได้แก่สีอะไรดี โอ้ย เฮ้ย รองพื้นสีเขียว ทาดา รองพื้นสีเขียวนะคะ อ่ะ ต่อมาจะเป็น contour กันนะคะเอาจริงๆที่นะดูตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น contour ได้สีอะไรก็ ไม่น่าจะสวย ตัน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  เหลือง จะติดไปเนี่ย ยากเหมือนกันนะเพราะว่า เขียวกับเหลือง ประหลาดอ่ะ แปลกอ่ะ อ่ะ ต่อมาเป็น blush on สีอะไรดีคะ blush on ตันตาดา ตันตันตา ชอบสีฟ้า ง้อทานเลยนะพังอ่ะ เกิดมาเพิ่งเคยปัดแก้มสีฟ้าก็วันนี้แหละ โอ๊ย คือตอนแรกที่จะทำ challenge เนี้ยนายแอบคิดว่า fake ดีไหมวะ แบบเลือกสีอะนึกว่าแต่อีกใจนึงความสนุกมันต้องแบบมาสีอะไรได้ก็เอาตามนั้นแหละ ดังนั้นต่อไปจะเป็นคิ้วสีอะไรดีคะ ทาดา ให้มันพังไปให้สุด ให้มันเละให้มันจบไม่อยากได้สีเขียว เราจะไม่หาเล่นแบบ challenge อะไรอย่างนี้แล้วนะมันเหนื่อยอะ อุ้ยจริงๆหรือว่าคิ้วสีนี้ก็น่ารักดีหรือตอนนี้ใจนะมันแบบเพี้ยนไปแล้วแบบเอาเหอะอะไรก็เอา ต่อมาจะเป็นเรื่องของสีตาแล้วไหมตาสีแรกได้แก่สี ส้มอย่างน้อยก็สีนี้ blend ง่าย blend สวย ตอนนี้นะย้อนกลับมาแบบซ่อมงานนิดนึงนะคะเพราะนะรู้สึกว่าตอนแรกจะลงแต่ครีมปรากฏว่ามันเละนะก็เลยต้องลงฝุ่นทั้งหน้าซึ่งตอนนั้นนะก็เริ่มทยอยลงฝุ่นสีเขียวสีอะไรแล้วถ้าไม่ลงฝุ่นเลยอ่ะสีมันจะแบบเพี้ยนๆเนาะ โอเคตอนนี้นะลงฝุ่นครบทั้งหน้าแล้วนะคะเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปเนาะสีตาอีกหนึ่งสีคือทันทันทัน อะไรเนี่ย ทาดา แล้วก็สีตาล่างกันนะคะว่าสีอะไร สีตาล่างสีตาล่าง ติ๊งตัง มันได้สองสีอะ เบลนไล่ดูเริ่ม ทาดา โอเคงั้นเราไปติดขนตากันแป๊บนึงนะคะ ทาดา ตอนนี้ก็ เกือบเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างเหลือแค่ปากมาลุ้นกันว่าสีที่จะได้เนี่ยมันจะมาให้ปังหรือว่าพังไปเลย ตันตาดาตันตันตา ปากสีเหลืองฉันเหมือนปลานกแก้วแน่1,000,000% ทาดา และนี่ก็คือการสุ่มสีแต่งหน้านะคะแต่ว่าระดับสะบัดแปรงจะไม่จบแค่นี้อยู่แล้วเรายังเหลือผมนึกออกปะแล้วเราจะมา complete look กันผมได้แก่สี เหลือง Bam girl <laughs> เป็นไงบ้างคะกับการ complete look จาก challenge หยิบได้สีไหนก็แต่งสีนั้น ถ้าใครคิดว่าสวยเก๋ก็พิมพ์เข้ามาหน่อย ถ้าใครรู้สึกว่าแปลกประหลาดก็พิมพ์เข้ามา challenge นี้นะคะนัทบอกเลยว่านอกจากจะได้ท้าทายฝีมือตัวเองในการแต่งหน้าแล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้นัทแบบได้อะไรจากการแต่งหน้าครั้งนี้เยอะมากคือเรื่องของมุมมองแล้วก็ทัศนคติต่อความงาม คือเช่นแบบทำไมมันต้องสีนี้คู่สีนี้เท่านั้นหรอถึงจะสวยอะไรเงี้ยแล้วถ้ามนุษย์เราแบบเป็นผิวสีนี้ล่ะตอนนี้หลายคนที่ดูมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่สวยเลยประหลาดมากแปลกมากแต่คำว่าแปลกเนี่ยมันแปลกเพราะว่าเรามีกรอบของสังคมอยู่ว่าแบบต้องเป็นแบบนี้ถึงจะไม่แปลกเป็นแบบนี้ถึงเรียกว่าแปลกตอนนี้ถ้าใครมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมันแบบผิดปกติก็อาจจะเป็นเพราะคุณมีมุมมองต่อการมองศิลปะในมุมที่มันค่อนข้างแคบแต่ถ้าแบบว่าใครสามารถมองได้เฮ้ยมันเก๋มัน fierce มันแบบใหม่มากๆเลยนั่นแสดงว่าเราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลายังไงก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าคุณผู้ชมมีมุมมองเกี่ยวกับทัศนคติของลุคนี้แบบไหนแล้วเพื่อนล่ะคะลองไปเล่น challenge นี้กันไหมว่าหยิบได้สีไหนก็แต่งสีนั้นอะไรเงี้ยถ้าใครลองทำตามก็ส่งเข้ามาให้ดูหน่อยนะอยากเห็นว่าเอ๊ะจะมีใครได้สีที่เพี้ยนกว่าของนัทไหมถ้ามี challenge อะไรอยากให้นัทลองทำท้าให้สะบัดแปรงทำนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
ยาวไปเลยนะยาวไปเลย